โอเค ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในช่อง Channel ของกันต์งายนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ถ้าพี่ๆน้องๆได้เข้ามาแล้วก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม โอเค ก็ <coughs> ตอนนี้ทางด้านวันนี้ก็จะมาบอกข่าวนิดนึงนะครับผม เกี่ยวกับทางช่องของเรานั่นเองนะ ช่องของกันต์งายนะ โอเคนะ ตอนนี้ช่องของกันต์งายนะครับผมก็ได้เปิดรับเช่านะครับ พระเครื่องนะครับผม ตอนนี้นะเป็นอย่างเป็นทางการที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็แล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆช่วยไปบอกกันด้วยนะครับผม แล้วก็ช่วยไปบอกเพื่อนๆญาติมิตรสหายทุกคนด้วยนะครับผม ว่าทางช่องของผมนะครับผมได้เปิดรับเช่าพระเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่มีพระหรือก็มีเหรียญนะครับ ยังรับซื้อปกตินะครับผม ยังรับซื้อปกตินะครับ แต่จะดรอปราคาลงมานิดนึงนะครับผม โอเค เพราะว่าช่วงเวลาเศรษฐกิจแบบนี้นะ ทุกคนก็คงจะเข้าใจนะครับผม นี่คือการรายงานสดๆของกันต์งายนะครับผม คลิปนี้จะได้เผยแพร่วันนี้เลย สดๆวันนี้เลยนะครับผม โอเค ก็ฝากบอก FC ทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากบอก FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะ ถ้าคุณกดกระดิ่งไว้นะครับผม คลิปใหม่ของผมคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผม ถ้าคุณกดกระดิ่งไว้นะครับ กดกระดิ่งไว้คลิปใหม่นะ โอเค วันนี้ผมมาเผยแพร่ข่าวนะครับผม ใครที่มีนะครับผม สำหรับใครที่มีนะผมก็แอดไลน์ของผมมาได้ที่ ID Line นะ ที่ผมย้ำไปประจำนะ ทุกคลิปทุกวิดีโอนะ มีทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นเองนะ ID Line ของผม 062 นะครับ 9477 นะ 008 นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 062 9477 008 ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ 062 9477 008 โอเค นี่ก็คือไลน์ของผมนะ ใส่เสื้อสีแดงนะครับผม ย้ำอีกที คือพี่ๆน้องๆจะ <coughs> เข้าใจผิดกันเยอะแยะนะครับ แอดไปไลน์คนอื่นนะ เพราะว่า <coughs> เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับผมเคยเป็นเบอร์เก่าของผมนะครับผม แต่ผมได้สมัครไลน์ไว้นะ แล้วก็ผมทำมันหายไปนะครับผม ผมได้ทำเบอร์อันนี้หายไปนะครับผม เลยแก้ไขไม่ได้นะครับผม แล้วก็มีคนอื่นเอาเบอร์นี้นะ เขาไปเอาเบอร์นี้ไปรีใหม่นะครับผม แล้วก็มาใช้นะครับผม คือเลยไม่ใช่ <coughs> เบอร์ผมนะ คุณไม่ต้องโทรมาหรอกนะ เบอร์นี้ไม่ติดแน่นอนนะ ไม่ใช่เบอร์ผม ผมจะไม่แจ้งเบอร์ผมนะครับ ผมจะแจ้งแต่ ID Line นะครับผม ถ้าแจ้งเบอร์นี้รับรองโทรศัพท์ผมไหม้แน่นะครับผม จะมีทุกสายแน่นอนนะครับผม ขนาดในไลน์นี่ยังมีเยอะเลยนะ ขอโทษทุกคนเนาะที่ ไม่ได้อ่านบ้างก็มีนะ ที่อ่านแล้วไม่ตอบนะ คือผมบอกตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมอ่านแล้วไม่ตอบคือผมไม่ใช่แนวที่ผมอยากได้นะ ผมไม่ใช่ที่ผมชอบนะ ถ้าผมชอบผมตอบกลับอย่างเร็วนะครับ แล้วก็พร้อมรับเช่ารับซื้อกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องอะไรก็ตามนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณนี้ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะ ที่เพื่อนๆยังส่งกันมาอีกเยอะแยะมากมายนะ ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเหรียญนะครับ เรื่องเหรียญกาญจนาภิเษกนะฮะ กาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช 2539 นะฮะ <coughs> ที่ทุกคนยังส่งกันมาเยอะแยะมากมาย บางคนก็ว่าผมมี 5 6 7 8 เหรียญนะครับผม แล้วก็มี 10 เหรียญนะฮะ คุณรับซื้อเหรียญละ 700 ใช่ไหม แบบนี้นะ โอเค ถ้าเป็นพระเศียรกลับนะ รับซื้อจริงนะ แต่ถ้าไม่ใช่พระเศียรกลับไม่รับซื้อนะ ถ้ายังเป็นปกตินะครับผมก็รับซื้อนะครับผม โอเค ก็เข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะครับผม ผมเลยจะมาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบนะครับผม แล้วก็ <coughs> มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผม ก็บางคนนะครับดูคลิปไม่จบนะครับผม แล้วก็มาด่าผมแบบนี้มันก็มีนะ ผมก็ขอให้ดูคลิปให้จบนะครับผม แล้วก็ดูคลิปจบเรียบร้อย จงใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่ดูแค่ปลายคลิปแล้วก็เชื่อฟังไปอย่างนั้นนะ คือมันไม่ใช่นะ บางอย่างนะ เราต้องดูคลิปให้จบ แล้วก็ต้องรอฟังว่าเขาพูดอะไรไปบ้างนะ ผมว่าเขารับแบบไหนนะ บางคนคือมันไม่ฟังนะ ผมก็จะส่งมาเลยนะ เยอะแยะมากมายนะ พอผมไม่ตอบกลับก็ด่าอย่างงู้นอย่างนี้นะ คือมันไม่ใช่นะผม โอเค ถ้าผมชอบนะในไลน์นะ ถ้าผมชอบผมตอบกลับนะ ถ้าผมไม่ชอบผมจะไม่ตอบกลับนะ จะอ่านแล้วไม่ตอบนะ อย่าโกรธกันนะทุกคน โอเค วันนี้ข่าวสดจากกันต์งายก็ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วก็ค่อยมารายงานข่าวอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็สวัสดีครับผม